สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเราก็มีเจ้ารถตู้เล็กครับไดฮัทสุนะคันนี้เป็นไฮเจ็ดหกห้านะครับมินิแวนครับปีหนึ่งเก้าแปดห้านะ ใครที่อยากจะได้คันนี้เอาไว้ใช้งานนะตามหน่วยงานหรือว่า สถานที่ต่างๆนะครับก็ลองดูครับเผื่อจะถูกใจนะครับรถคันนี้ไม่มีทะเบียนนะครับย้ำไว้ก่อนนะครับไม่มีทะเบียนครับไม่เหมาะกับการเอาไว้ขับขี่บนท้องถนนนะครับนะก็ลองดูครับเผื่อใครจะเอาไปประยุกต์ใช้ในรีสอร์ทหรือว่าสถานที่ต่างๆนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะเผื่อ ใครกำลังมองหาอยู่นะหรือว่าอยากจะได้เอาไว้เป็นอะไรก็ลองดูแล้วกันนะครับนะจุดประสงค์แต่ละคนนั้นต่างกันนะเราเจอก็เอามาชี้เป้าไว้ก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องแล้วแต่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจเอาเองครับว่าจะเอาไว้ใช้ในประเภทไหนนะครับแต่รถไม่มีทะเบียนนี่คือต้องบอกก่อนนะครับวิ่งตามท้องถนนไม่ได้นะ ผิดกฎหมายนะครับวิ่งตามท้องถนนไม่ได้นะครับ ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็นเครื่องสามสูบนะครับสี่เกียร์ระบบเบรกช่วงล่างระบบไฟทำมาใหม่หมดเรียบร้อยแล้ว รถขับดีครับยางใหม่ขอบสิบนิ้วนะ นี่ส่งได้ครับเจ้าของไม่รับแลกนะ ราคาผู้ขายก็ตั้งไว้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจติดต่อได้ครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับมีเบอร์โทร อ่า ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงนะครับไม่ต้องผ่านช่องนะครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้นนะ ใครกำลังมองหาอยู่ถูกใจแนวนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับ นี่ กับเจ้าไดฮัทสุไฮเจ็ด เอส หกห้า นะเสียดายมากๆครับรถไม่มีทะเบียนนะโอ้ ถ้าถ้าเป็นรถมีทะเบียนนี่ สวยเลยครับแนวนี้นะเอาไปทำรถนอนได้สบายนะครับ โอ้เท่เลยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ